ยี่สิบเจ็ดกิโลแล้วครับ ต้องได้แต่ออกไม่ได้ครับ จะมาถ่ายรูปครับ ถ่ายรูป ยาง แตกเรียบร้อยครับ ตอนนี้ สิบโมงสิบห้านาทีนะครับ ผมจะเริ่มสตาร์ทจากบ้านครับ โอเค ไปกันเลย ตอนนี้ผมวิ่งมาประมาณ สามสิบ กิโลได้ครับ จากตั้งแต่ที่ซื้อมานะครับ ก็ไม่ค่อยได้วิ่งไปไหนไกลๆ ก็ จะวิ่งน้อยหน่อยครับ เดี๋ยววันนี้จะไปลองกันยาวๆเลยครับ ยาวไป ตอนนี้ผมสั่งกระจกข้างจาก ลาซาด้า ไปนะครับ ก็ยังไม่ได้ของเลย เวลาวิ่งก็ต้องพยายามชิดซ้ายแล้วก็ต้องหันมองด้านหลังบ่อยๆครับ โดยเฉพาะเวลาเร่งแซงนะครับ ไม่มีกระจกข้างก็อันตรายระดับหนึ่งเลยครับ พยายามหาเส้นที่ เป็นถนนรองครับ ก็มีรถวิ่งน้อยๆครับ เราจะได้ ไม่เสี่ยงกับการที่เดินทางไกลครับ เพราะว่ารถแม่บ้านก็ไม่ค่อยเหมาะกับการวิ่งไกลๆเท่าไหร่ครับ เพราะว่า ทำความเร็วได้ต่ำ นี่เราเจอเนินอยู่ข้างหน้าแล้วครับ ไม่รู้จะขึ้นไหวหรือเปล่า บิดเร่งส่งขึ้นไปครับ โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ขวาให้สัญญาณมือนะครับ เพราะว่าเราไม่มีไฟเลี้ยวครับ วันนี้กะในใจคร่าวๆครับจะลองวิ่งสักสามสิบกิโล ไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่า คิดว่า วิ่งไม่ถึงเราคงอยู่ที่ไกลๆนะ ค่อนข้างเสี่ยง เพราะว่าคันนี้ไม่มีที่ปั่นด้วยนะครับ ถ้าแบตไม่พอถึงบ้านก็ ต้องเข็นกลับ เรื่องใหญ่เลยครับ ก็ในระยะแรกๆนะครับช่วงต้นๆก็อาจจะวิ่งไปไกลหน่อย แต่ถ้าช่วงท้ายๆวิ่งเกินยี่สิบกิโลผมอาจจะวนอยู่แถวบ้านครับ ถ้า แบต ได้นะครับ วันนี้ก็ทำความเร็วอยู่ประมาณสิบกว่ายี่สิบกว่าครับ เน้นการใช้งานจริงครับ ไม่ได้วิ่งเร็วๆสามสิบ เราจะวิ่งให้ดูนะครับว่าการวิ่งเรื่อยๆจะทำได้ระยะทาง ประมาณเท่าไหร่ครับ แต่ว่าถ้าเรามาวิ่งตามหมู่บ้านนะครับก็ค่อนข้างจะเสี่ยงกับ การที่จะเจอหมาครับ ถ้าหมาวิ่งไล่นะครับ จักรยานไฟฟ้าคันนี้เอาไม่อยู่แล้วครับ หนีไม่ทัน ขนาดมอเตอร์ไซค์บิดได้ประมาณสี่สิบ มันยังตามทันเลยครับ จักรยานไฟฟ้าหนีไม่ทันแน่นอน จอดไว้ตรงนี้ครับ กดรีโมทดับเครื่องครับ ยอดมาก มีรีโมทด้วย ราคา หกพัน กว่าบาท พร้อมส่งมีรีโมทให้ด้วยครับ บางคนบอกว่ารุ่นนี้ไม่มี ตอนนี้วิ่งมาหกกิโลกว่าครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ตอนที่เราจะออกตัวนะครับ มันค่อนข้างจะกินกำลังแบตมาก เราก็ใช้เท้านะครับ เข็นช่วยไปก่อนนะครับ แล้วก็บิด มันก็ช่วยเซฟแบตด้วยนะครับ เดี๋ยวเช็คดูครับว่ามาไกลเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้วิ่งมาสิบกิโลครึ่งนะครับ ถ้าเกิดผมกลับไปถึงบ้านนี่ก็อยู่ราวๆยี่สิบโล ก็ยังอยู่ในระดับที่ น่าจะพอถึงบ้านครับ เพราะว่าตามสเปคคันนี้วิ่งได้ สี่สิบห้ากิโลนะครับ ผมว่า วิ่งได้ครึ่งหนึ่งก็เก่งนะครับ ยี่สิบสองโล สามสิบโลก็ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาลองดูนะครับ ว่าถึงหรือเปล่า เดี๋ยวลองให้รู้กันเลยครับ ผมว่าตอนนี้ผมควรจะกลับบ้านแล้วครับ เพราะว่า ยี่สิบกิโลแล้วผมไปวิ่งเอาแถวๆบ้านดีกว่าครับ ถ้ายังวิ่งไปต่อ กลับไปถึงบ้าน เรื่องใหญ่เลยครับ ก็คงต้องเข็นไถไปจนถึงบ้าน ถ้าเป็นสิบกิโลนี่ก็ <laughs> เอาเรื่องเลยครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขากลับเราจะไปอีกเส้นหนึ่งครับ จะวนไกลขึ้นไปอีกนิดนึง ให้มันได้ราวๆสักยี่สิบกิโลครับ ก็วิ่งมา ยี่สิบสาม กิโลกว่าๆครับ ไฟแบตเตอรี่ยังเต็มอยู่นะครับ แต่ว่า เวลาเราบิด เห็นไหมครับ มันลดลงเหลือ สามเม็ดแล้วครับ มันหายไปหนึ่งเม็ดแล้วครับ เวลาบิดคันเร่งนะครับ แต่ถอนคันเร่งมันก็ เต็มที่สี่เม็ดครับ เวลาบิดก็หายเหลือสามครับ ก็ถือว่ามันใช้งานได้นะครับ ยังใช้งานได้ ตอนแรกนึกว่า จอแสดงผลแบตเตอรี่นึกว่าจะเสียแล้วครับ ต้องวิ่งไปดูเรื่อยๆครับว่ามันจะ ลดลงจนเหลือกี่ สองขีดหรือเปล่านะครับ ยังไปได้ต่อครับแต่ว่ากำลังมอเตอร์รู้สึกจะ เริ่มลดลงแล้วนะครับ ตรงนี้มีที่น่าถ่ายรูปนะครับ แต่ว่ามันจะขึ้นไปได้หรือเปล่า ผมอยากลองเอาขึ้นไปดูครับ มันเป็นขั้นบันไดนะครับ ยกได้อยู่นะ ลองดูครับ ลองดูว่า มันจะไปได้ไหม โอ้ขึ้นได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ มอไซค์หมดสิทธิ์ขึ้นครับ จักรยานไฟฟ้าก็มีข้อดีเรื่องของน้ำหนัก เบากว่ามอไซค์เยอะครับ ขึ้นมาได้ไงเนี่ย มีใครว่าหรือเปล่าเนี่ย จะมาถ่ายรูปครับถ่ายรูป ไม่น่าเชื่อมันขึ้นมาได้นะครับ ผมคิดว่ายังไงก็ขึ้นไม่ได้หรอกเพราะว่ามันหนัก แค่นี้พอครับ นาแห่งเดียวเมืองนนท์ ลงแล้วครับ ถอยหลังลงดีกว่า จะตกไหมเนี่ย โอ้ยหวาดเสียว ขึ้นมาทำไมเนี่ย ตกไปไม่คุ้มกันเลยครับ ไม่ติดท้องนะครับไม่คูดด้วย โอเค ไปต่อครับ หลบให้เขาไปก่อนดีกว่าครับ ไม่ค่อยชอบให้รถมาจี้ตูด เสียว ตอนนี้ยี่สิบกว่าโลแล้วครับ ถึงสามสิบโลแน่ๆ บิดเร็วบิดช้าบ้างนะครับ ช่วงทางโค้งก็ บิดไปยี่สิบกว่า จะบีบใกล้ๆสามสิบ ทางตันแล้วครับ มันจะออกยังไงเนี่ย ต้องได้แต่ออกไม่ได้ครับ ทำรถได้หรือเปล่า อย่าหาทำนะครับ ไม่งั้นจะต้องถอยออก ไม่ได้อยู่นะโอ้โห โอ้ ปิดไป ปิดไป ออกได้ครับออกได้ครับ เป็นเทคนิคการกลับรถนะครับในที่แคบ โอ้ย เข้ามาทำไม ไปดีกว่าครับ จะลองกันให้ดูนะครับว่า วิ่งมาสองชั่วโมงกว่าตอนนี้ยี่สิบหกกิโล มันจะไปได้สักกี่กิโลนะครับ ทุกคนจะได้รู้กันครับว่า รถจักรยานไฟฟ้าของจีนถูกๆมัน พอจะใช้งานได้ประมาณไหนครับ ตอนแรกผมกล่าวว่าได้สักครึ่งหนึ่งประมาณยี่สิบสองกิโลเมตรก็โอเคแล้วครับตอนนี้เลยมาละ ประมาณยี่สิบเจ็ดกิโลแล้วครับ ถือว่าใกล้เคียงสามสิบ เกินความคาดหมายครับ ตอนนี้เกิดปัญหาขึ้นแล้วครับ ไปไม่จบทริปครับ ตอนนี้วิ่งไป ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด กิโลนะครับ หรือ สามสิบ กิโล ใช้เวลา สองชั่วโมง สิบแปด นาที แต่เกิดปัญหา ยิ่งวิ่งยิ่งไม่มีแรงครับ สุดท้ายเป็นที่ยางครับ ยาง แตกเรียบร้อยครับ จบเลยครับ ผมก็สงสัยว่าทำไมยิ่งวิ่งยิ่งหนืด ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรหรือว่า ยางคุณภาพไม่โอเค แต่เดี๋ยวต้องไปดูครับว่าอาจจะเป็นเหยียบโดนตะปูก็ได้ครับ ก็เลยต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ ก็ เข็นครับเข็น โชคดีที่อยู่ตรงท้ายหมู่บ้านนะครับ ถ้าไกลกว่านี้แย่เลย อีกแค่ไม่กี่โลครับ สองโล ยังพอเข็นได้ ก็ไม่ได้น่ากลัว ถ้าไปเข็นถนนใหญ่น่ากลัวกว่านี้เยอะครับ นี่ผมก็ไม่ได้ดับเครื่องครับ เข็นไปก็บิดไปด้วยครับ
สรุปวันนี้ก็วิ่งไปทั้งหมด สามสิบ กิโลนะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่ก็ยังเหลืออยู่ครับ ดูก็ยังวิ่งได้อีกนะครับ ประมาณสัก สี่ห้า โลนะครับ ผมว่าน่าจะรวมๆได้อยู่ประมาณสัก สามสิบห้า กิโลได้ครับ สำหรับคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องไปทำการปะยางให้เรียบร้อยกันนะครับ แล้วก็จะไปลองวิ่งต่อดูครับว่าวิ่งไปได้ไกลอีกสักเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ